เพื่อนเนี่ยวันนี้เพื่อนขยันจังเลยอ่ะ
วันนี้ว่างไงไม่ได้เก็บนะ
เหรอ เออวันนี้ขยันนะ เออขยันแท้ งามงามวันนี้ก็น่ารักด้วยเออขยันขยันแท้ ไม่รู้200หมดหรือยังขยันอย่างนี้ต้องได้สัก100นึงมั้งป้า ขยันอย่างนี้ต้องได้สัก100นึงมั้ง
100ใครจ่ายอ่ะ
ฮะไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้เมื่อวานเขาตังหมดหรือยังอ่ะถ้าเขาตังไม่หมดก็เอาไว้ก่อนถ้าเขาตังหมดก็เดี๋ยวจะให้เขาสัก100นึงไงไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่าดิ ฮะ ไม่รู้เขาจะเอาจากเราหรือเปล่าสิป้า เออ เออวันนี้ก็น่ารักอารมณ์ดีด้วยวันนี้ โธ่ ได้รับจากป้าเท่าไหร่ป้าเท่าไหร่วันเนี้ย20โอ้ย100เขาย่าเขาไม่เอาเขาไม่เอามั้ง
100ไม่เอา20 บาท
อ๋อเขาเอา20 บาทอ๋อไม่เอา100เอาว่า ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เจ้าได้ทายเอาข่อยได้
ฉันเอาเบิดแหละ
ย่าข่อยไม่อยากออก
โอ้ยฉันว่าเก็บเบิดแล้ว นะวินนะนี่มีวินด้วย จะช่วยทำไม่ต้องห่วงอ่ะมีวินตลอด ช่วยเก็บตลอด
ย่า
ว่า
อยากออกนะ
เอ๊ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้ น้อยด้วยวันนี้มีน้อยด้วยนะคะน้อยช่วยด้วยนะ น้อยก็ช่วย ผู้ป่วยด้วยนะไปช่วยในไร่ด้วยนะป้าเนาะ น้อย
ช่วยอ่ะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ยอาจารย์หมอชมหน่อยสิคะ
เอาสมเจต สมเจตจ๋า
ทำงานอยู่ให้งานเอา 20
ว่าให้ 20 บาทแล้วก็มาเนี่ยหมอให้20
เออ
บาท
เฮ้ยแล้วเมื่อวานตังค์ไปไหนหมดแล้วว่า300-400อ่ะ
เปิดประตูให้
สมเจต ตังค์มานี่ก่อน
สมจิตมานี่ก่อนมาคุยผู้ใหญ่ฟ้าก่อน
มานี่คุยกับผู้ใหญ่ปลาก่อน
เออ
ทำด้วยคุยไปด้วย
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เออ
มึงอย่ามาขยันนี่มาก แล้วเอาเงินเมื่อวานอยู่ไหน
เออ
เฮ้ยเอากินน้ำมนต์ป่ะ
ไม่ให้ไม่กิน
เอาน้ำมนต์สักแก้วไหม
ไม่กินครับถ้าน้ำมนต์น้ำมนต์ถ้าไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดนะ
เออ เออเออเออ
ไม่ต้องนอนไง
เออเออ
อะไร
20ก็ต้องเปิดกระเป๋าให้ได้ดิไปเอาเองดิ
อะไรของมันวะเนี่ย
ไม่ใช่น้ำมนต์ก็คือน้ำมนต์ไม่ต้องกลัวนะ
เออ เออ
ถ้าทำเสร็จไม่ต้องอยู่ก็ได้
เออ
เรื่องเอากับเยอะแค่20แล้วก็จะเข้าห้องไม่ร้อนไง
มึงเป็นอะไรเนี่ยกูถามว่ากินน้ำมนต์
เออ
ก็กินเนี่ยน้ำมนต์ก็คือน้ำมนต์ไม่ใช่เอามาเจ๊แดกอยู่นั่นสายสินปาดคอ
ไหม อะไรของมึงเนี่ยมึงหลอนแต่เช้าเนี่ย
สายสินเลยครับ
เดี๋ยวเพื่อนคุยเรื่องเดียวกันกับผู้ใหญ่ปลาไหมเนี่ย
ไอ้อ้ามเดี๋ยวน้อยไปไหน
ไม่ให้เว้ย
เอออ่ะ
ไม่กิน
เอา
เออ
กูไม่ทำ
เออ
เอาแล้ว งงเลย
บอกน้ำมันคือน้ำมันนะลุงปานะ
เออลุงปลา
ไม่ออกไม่ได้เพราะอย่าง20 บาทต้องรอกับยายยงไหม
เออเออ
มันเจ็บจริงๆนะ
เออคุย
ไม่ใช่จะให้แกกินน้ำมนต์
ไม่กินน้ำมนต์น้ำมนต์ก็ไม่กินน้ำยาเหล้าก็ไม่กิน
เออ เออ
เอาหมูกลับได้เลย
เออ เออ
จับไม่ได้
กินน้ำมนต์มันเกี่ยวอะไร 20 บาทวะเนี่ย
ร่าง ไม่ต้องจ่ายออกนะยาย
เพื่อนมันเกี่ยวอะไร20 บาทเนี่ย
มึงไม่ต้องคุยเอากลับมึงมีเบอร์ที่ไหนกูกลับเมืองนอกแล้ว
เออ
มึงไม่ต้องใจเย็นๆมึงไม่ต้องเสนอหน้าพระอะไรอ่ะ
อะไรเมื่อกี้อารมณ์ดีๆอยู่เลยเพื่อน
มึงมาแดกเองดิลุงเฉยๆลองทำเสร็จก็ต้องออก
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนยังอารมณ์ดีๆอยู่เลยเพื่อน
ไปใส่ใต้ที่นอนร้องก็หันร้อง
ขึ้นอะไรเนี่ย
มึง
แล้ว
ฮะ
ไม่ต้องเดินตามเพื่อน
เฮ้ยเดินตามสิเพื่อน
กูเป็นผู้ชายเอาแล้ว
เฮ้ยกู
คุณรู้ว่า
ไหม
ห่วงเพื่อนเนี่ย
เนี่ย แล้วก็หันหน้าขึ้นแล้วก็ให้
เดี๋ยวไม่ถึงจะรับเลย
ทับลูก
โอ้โห อะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย คุย
ก็อย่าเข้ามากวนสิครับไม่เชื่ออ้อกไม่ได้หรอก
เอ ย
นะที่ตรงนี้
อะไรกับผู้ใหญ่ปลาเนี่ยมึงมาผ่านอะไรฉันเนี่ย
ไอ้ 20 บาทเขาเป็นไงคือหมด
เออ
แล้วเอาลูกใส่ใต้ที่นอนเลิกลองเลย
เรื่องนี้เขาลงว่า
ดีนะ แล้วกลับไงกัน
เอาในเรื่องก่อน
จ้างมันบาท
สายใหญ่ที่ผมเลยใช้ไม่ได้
เออ
แค่ถ่ายต้องเข้ามาใกล้ไม่ได้ด่าไม่ได้พูดด้วยต้องเอาเขาใส่บ้างแดก
เออเออเออ ไม่คนขยันไง
ไปพูดกับบอกเขาหน่อยเนาะต้องมาเออทำงานอยู่
เออ เสียตูดไม่พอบอกกันนะ เสียวตูดอยู่เนี่ย
ฉันยืนได้
ไงเพื่อนคนขยันไงเราก็ต้องแหม
โอเคนะ
ให้ชาวโลกรู้ดิว่าเพื่อนขยันไง เนี่ย เพื่อนคุยกับผู้ใหญ่ปานะมันต้องอารมณ์เสียใส่เราด้วยแหละเพื่อนเมื่อกี้
เฮ้ยไปกินน้ำมนต์ก่อนมา
เออ
มึงฝึกไว้มึงฝึกไว้อนาคตมึงเดินได้ฝึกไว้
เออ
ไม่เอาไม่เอา
มึงฝึกก่อนมึงวางนี่วางก่อนมึงฝึกมึงเชื่อผู้ใหญ่
เออ
เอาอะไรรู้จะทำเองจะเอาค่าแรงของเขา20 บาทเอาให้ลูกน้องได้เอง
เขาแรง 20 บาท
มึงไว้ 5,000เลย
เออ
มึงฝึกเดินก่อน
ไม่แรงเนี่ยเนาะ
มึงฝึกเดินก่อน
เดินไม่ได้ต้องทำให้เสร็จเอ้
ฝึกก่อน
ย เข้าไปสิวะ ตำรวจ
เออ
เนี่ยร้อนเลยเช้าเลยมา
ให้เลิกกันจนใจคอยไม่ย่าง20 บาท
เออ
คอยว่าต้องบอกนะก็ต้องเนาะ
เออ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 เพื่อน
แล้วพูด ทางนี้คอยว่าใจว่าได้เงินที่บาท
กุ้งกับเพื่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยกินน้ำมนต์เปล่า
ไม่กินพี่ออกไปสวนก่อนไป
ไปสวนก็ ไล่อาจารย์หมอไปสวนก่อน
มันต้องอยู่นอก
มันไล่ผู้ใหญ่ปลาเข้าสวนไปก่อนไป
กินน้ำมนต์เปล่า
ไปสวนบอกอ้ามมึงบอกว่า
เออ
ลงไปสวนก่อนไปเลี้ยวเองไป
เออเออเออ ไล่ ไล่ผู้ใหญ่ปลาเข้าสวน แหม
แล้วเดี๋ยวก็มาแล้วก็เย็นแล้ว
ไม่รู้บ้างใครเป็นเจ้าของบ้านโธ่นะ เออ ไม่รู้ว่าสมจิตเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ผู้ใหญ่ปานผู้อาศัยโธ่ต้องเชื่อฟังสมจิตนะคิดดูรีบเข้าสวนเลย <laughs> กลัวไม่กลัวรีบเข้าสวนเลยอ่ะ โอ้นี่เพื่อนขยันว่ะ เอ้ย เดี๋ยว เอาไปสักร้อยดีกว่าเพื่อนอยากให้เพื่อนยังไงไม่รู้วันเนี้ย
ไม่เอาก็ไม่
เพื่อนวันนี้มีขนมจีนมันมาเลี้ยงนะเพื่อนเย็นเนี้ย เออ ไม่ชอบกินป่ะ เออ ไม่รู้ว่าเรากิน5 จับอ่ะเพื่อนเพื่อนกินกี่จับอ่ะ เย็นนี้ไงมีขนมจีนมาเลี้ยงไง เย็นเนี้ย
มาอีกแล้วเหรอ
เออขนมจีนน้ำยา เออขนมจีนน้ำยา วันนี้เราหวังจะกิน5 จับเลยอ่ะเพื่อนแต่เพื่อนจะกินกี่จับอ่ะวันเนี้ย คิดว่า เราจะกินกี่จับดีอ่ะวันเนี้ยเพื่อน กินดีอร่อยด้วยก็ทำให้โอ้ยขนมมีขนมด้วย เออเพื่อนเอ้ยวันนี้เพื่อนขยันมากเลยอ่ะ
คิดเมืองนอกก่อนเอาพี่
อืมอืม
เอาเมืองออกก่อน
เออผู้ใหญ่ปามากวน อารมณ์นะคนทำงานขยันขยัน ไม่รู้มาพูดอะไร เอออยู่ๆคนกำลังทำความดีจะมาให้กินน้ำมนต์อะไรใช่ไหมผู้ใหญ่ปาไม่รู้อะไร เป็นไรคะคุณสมจิตเขาไล่เข้าสวนแล้ว ไล่ผู้ใหญ่ปาไปสวนแล้ว อืม คนทำความดีอย่างว่าน้อยนะก็มีคน ขัดอยู่เรื่อยนะเออคนทำความดีอ่ะเออ <laughs> ไอ้แฟนเรียกอ่ะ
ไปเถอะมันเดือดร้อนมันขอบนะมันตักบ้านไม่ได้มึงไปเถอะ
เออ
เดือดร้อน
แม่งตาย
<laughs> มันเดือดร้อน
เดือดร้อนเลยนะ
เออ
เดือดร้อนขอบ
เออเออ
ให้เข้าใจความหมาย
เออเออมันเข้าใจพูดของมันนะ เข้าใจพูดมันเลย
มันเดือดร้อนขอบนั่น
เออเดือดร้อนขอบ ภาษามันต้องฟังให้รู้เรื่องอ่ะมันภาษามันแบบ
เมียไงเมีย
จะอีสานโดยตรงก็มาอีสานโดยตรงอะนะ
เมีย เขาพูดเรื่องเมีย
เออเออ
เดือดร้อนเรื่องขอบ เรื่องขอบเรื่องพี่
เหรอ
เรื่องขอบไม่แน่
เหรอ
เดี๋ยวมึงเดือดร้อนเรื่องขอบ
เออ เออ
ข้างล่างอะแหละ
คนจะขยันอ่ะ เออ วันนี้ไม่ได้เรียกแพงนะวันนี้แค่20 บาทอ่ะ
จะเอากับป้ายงด้วย
เออจะเอาใครเอากับประยงด้วย20 บาทอ่ะ100ไม่แคร์จากเราอ่ะจะเอาที่ประยงเดียว20 บาท
คนอื่นไม่เอานะเอาไปยง
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนฉันได้ข่าวว่าพี่แบมเขารู้ว่าเธอได้20 บาทจากประยงเขาจะเอาเงินเธอเขาขอยืมเงินเธอก่อน20 บาทได้ป่ะ เออพี่แบมมาที่เขาพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เขารู้ว่าเธอจะได้จากป้ายง20 บาทไง เพื่อนให้เขายืมไหม ให้ยืมไหม20 บาท ให้ไหมพี่แบมเขาจะเอาเงินแทนเธออ่ะ เออ
เอ็งกินบ้าอะไรเนี่ย70-80กินหมดแล้วขนมเยอะแยะ
กินหมดแล้วขนม
เออ
โอ้โห
แล้วกูก็จะเข้าบ้านกูจะกลับเมืองนอกทุกตอน
เนี่ยที่เองหลังอ่ะเองบอกลุงหมอปลานะ
เออ เออ
ว่าอย่าเคาะบูธบนนี้ มันเลอะ
เออ
มึงไงบอกเอง
เออเออเอา
บ้านเราที่ใส่อยู่นู่น
เออ
จะตู้หน่อยเขาที่ใส่
เออ
ก็บ้านแกแกก็บอกเองดิ
จะเข้าไม่ได้เลย
เออเจ้าเป็นเจ้าของบ้านน่ะก็บอกว่าผู้ใหญ่ปลาที่หลังอ่ะ
มึงเอาน้ำมันออกมาได้ยัง
เออบูธอะมันมีขี้ดินอ่ะเคาะข้างล่างไม่เคาะบนนี้มันเลอะเนี่ยสมจิตต้องมานั่งกวาดไง
ไปโย ไปโยห่างไอ้นู่นที่นู่นน่ะเอาเนี่ยตัดได้เลย
เออ
นั่นน่ะ
ตายนั่นออกจากมึงไม่แทงออก
เออ ตัดให้มันเท่ากันอ่ะมันจะสวย
ไปพวกนี้ อยู่เฉยๆก็จะไปเอง
ก่อนไอ้นั่นทำไงไอ้พี่ลุง
กวาดอะไรอย่าเอาดินไปเดี๋ยวดินมันลึก
ดินที่ไหนมึงไม่นั่งล่ะ
เออ <laughs> มึงไม่นั่งเลย
นั่งไม่ได้
โอ้โห
นั่งไม่ได้นอนไม่ได้มึงไม่ได้เลี้ยง
กวาดแต่ใบไม้อย่าเอาดินออก
ออกเสียลงก็ได้มึงไม่ทำมึงก็อย่าเข้ามาใกล้กูหัวมึงตายนะ
มันหาว่าเราไม่ได้ทำเลย
น้ำมนต์
เออ
สมจิตอย่าเอาดิน
นี่นี่นี่พี่แบมเขาก็ถือไม้กวาดเขาก็ทำคือกันน่ะ
ลุกมาหน่อยเฮ็ดนะเจ๊กันเทกับ
อย่าเอาดิน
กูอะไร
เอาแต่ใบไม้อย่าเอาดินสิ
มึงไม่ต้องลุกมาทำ
มันลึก
งั้นมึงทำให้เสร็จนะ
เออเออ
ไม่
มึงทำให้เสร็จแล้วมึงเข้ามาคุยกับกูนะใครก็ได้
เออ เออ เออ
หน้าที่ของแกข้าง
เป็นไงเป็นไง
แต่ตอนนี้กูลองเห็นแล้วหมดนะ
ล่างอ่ะ
เออเป็นไง เออ
กูไม่อ้อยที่มึงหรอก มีตังค์ในกระเป๋า
นักเลงพอเว้ยนักเลงพอเว้ยเออ
นี่มีตังค์เว้ย ยิ้ม20
ไม่ให้ออกเว้ย
เออ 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 เออ
ขอยิ้ม20
ไม่ได้
เออ
ไม่เราจะไปซื้อน้ำ
ตังค์มีมึงไม่ใช้มึงปากออกกล้องไป
เออ
ตะคอกไปเลยบอกมันดิ
เออ เออ
ใครเขาจะมาทำกินเลยพวกมึงไม่มีบ้าจนก็จนไม่มีเงินสักบาท
เออ เออ
มีเงินใช้ไม่ได้
เออ
เปิดประตูก็ไม่ได้เบอร์ก็ไม่มียาก
บ่น บ่นไว้บ่นไว้
ก็มีอยู่สองคนก็นั่งอยู่นั่น
บ่นไว้
แกว่าใครเนี่ย
เออ
เฮ้ย
อะไร
ป้า20 บาทป้าต้องไปให้สมจิตป้าอย่ามาฝากพี่แบมไม่ได้นะป้านะ
ว่ายัง
สมจิต
ประโยง
จะรู้ว่า70 บาทมึงใช้ใครไม่ได้
สมจิตชุดนี้แกเอาเท่าไหร่สวยว่ะชุดเนี้ย
เออ
กูจนก็ได้แต่ว่ามึงน่ะไม่มีทางเอากูไปได้
ไม่ชุดที่แกใส่
เออ
มันหลงมันอยากเย็ดกูอ่ะ
เนี่ย
เออ เอาเอาเอา
มันแยกไม่ออก
เออแยกให้ออกด้วย
เอาให้บนมือขวบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาดินไป
ทานที่เท่า
เจ้าไว้เจ้าไว้
ถ้ามันไม่ทำมันตกไปเลยไง
สมจิตอย่าเอาดินไป
อย่าเลี้ยวออกนะ
ดินของอาจารย์ปานั่นน่ะ
เออ
มันกี่เท่า
เอามาน้ำมนต์ให้สมจิตแก้วดิ
มึงเอาไว้ดิกูจะเก็บมึงลงให้ดูมึงออกไปตอนไหนก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำตรงหน้าเซเว่นนะเนี่ยแกจะกินไหม เอาตังค์มา อ่ะ
กูเป็นเด็กน้อยแบม
แก้วละ20เอามา จ้ะ
ที่ไหนอ่ะกูกินเหล้าที่ไหนมึงระวังนะ ไม่กลัวหรอกก็อย่าตามเขาก็
แกจะเอาน้ำอะไร
เออ เออ เออ
กูจะมาขายบ้านขายรถมึงใช้ได้เงินมึงจะ
เฮ้ย
เออ
มากวนตีนอะไร
ไปเปิดปึงเนี่ย
เออ